ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 มอบเสื้อของขวัญปีใหม่ 2564 ให้กับกำลังพล เพื่อเป็นของขวัญและเป็นน้ำใจจากผู้บังคับบัญชาในการปฏิบัติหน้าที่ให้กับหน่วยรอบปีที่ผ่านมา เมื่อวันพุธที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 เวลา 8:30 น.ที่หน้ากองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 ค่ายกิติศรีวรา อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พลตรีประสิทธิ์ ทิสาวงศ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 มอบเสื้อของขวัญปีใหม่ 2564 ให้กับกำลังพล จำนวน 436 นาย เพื่อเป็นของขวัญและเป็นน้ำใจจากผู้บังคับบัญชา ที่มอบให้กับกำลังพลที่ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ให้กับหน่วยรอบปีที่ผ่านมา ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 ได้กล่าวขอบใจกำลังพลทุกนายที่ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่เป็นอย่างดีและขอให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง โชคดีตลอดปี ร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาหน่วยและประเทศชาติต่อไป มีกำลังพลนายทหารนายสิบลูกจ้าง ร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ 29 รายงาน